สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดต clutch ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown นะครับที่ผมใช้ตัวผู้เป็น Hurricane Clown เข้ากับตัวเมียเป็น ซี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied นะครับเพราะฉะนั้นคลัชนี้นะครับทุกตัวจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Het Pied เอาไปลุ้นกันนะครับคือเนื่องจากไอตัว Hurricane นะฮะบางตัวเนี่ยมันดูลายแบบไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ดูแล้วมันก็มากกว่า normal นะครับเพราะฉะนั้น คลัชนี้นะฮะผมจะแบ่งบางตัวที่เราไม่สามารถยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับว่าเป็น Hurricane ออกมาประมูลกันไปเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ของดีในราคาประมูลยังไงเดี๋ยวฝากติดตามหลังคลิปนี้ได้เลยผมจะประมูลไล่ไปเลยนะครับเรามาดูกันว่าคลัชนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ตัวที่ ติดเป็น normal นะครับ ทุกตัวในคลัชนี้เป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ แล้วลายเนี่ยหลายๆตัว ก็ได้ลุ้นมากๆนะครับที่จะเป็น Hurricane แต่ว่าเอ่อมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ ไม่ค่อยชัวร์นะครับไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะตีเป็น Post Hurricane แล้วก็ลงประมูลทุกตัวเลยนะครับลองดูกันตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับเป็น เอ่อ Post Hurricane ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Het Pied นะครับเพื่อความชัวร์ขอเช็คเพศอีกทีหนึ่ง เพศเมียนะครับนี่เพศเมีย ดูข้างตัว นะครับ แล้วก็ โอเคตัวนี้อันนี้อันนี้ชัดนะครับตัวนี้เป็น ซี จี Hurricane นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown เพศ ผู้นะครับตัวนี้เป็นเพศผู้เป็น Female Maker นะครับตัวนี้เป็น Female Maker ซี จี Hurricane ร้อย Het Clown ห้าสิบ Het Pied โอเค ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ลุ้นได้ Marking หัวก็น่าลุ้นนะครับ ว่าเขามี <laughs> Hurricane หรือเป็นแค่มอนนะครับก็เป็นเหมือนกันนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Het Pied นะครับ เพศเมียนะครับ ตัวนี้อีกตัวนะครับที่ไม่มั่นใจนะครับ Alien Het ก็ดูมีลุ้นมากๆที่จะมีสิทธิ์ติด Hurricane นะครับ เป็น ซี จี Post Hurricane Het Clown Post Het Pied เพศเมียนะครับเป็นเพศเมีย ตัวนี้ก็น่าลุ้นนะครับ ต่อไป นี่นะครับ เป็นเพศเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเอาลงให้ เพื่อนๆมาประมูลเล่นกัน เพศเมียนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่า มันมี Hurricane หรือเปล่า ครับเหมือนเดิมหัวก็มี marking แปลกๆนะครับ แล้วก็อันนี้เข้าคราบอยู่นะครับ ตัวเนี้ยดู alien het ครับ คือ Hurricane นะครับมันมันไม่ได้ perform ไอตัว alien het สวยๆทุกตัวนะครับบางตัวก็ไม่ชัดนะครับ ตัวนี้กำลังเข้าคราบจริงๆแล้วเขา contrast เขาเหลือง เหลืองมากนะครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ Female Maker นะครับ ใกล้หมดละใกล้หมดละดู ตัวนี้ชัดนะครับตัวนี้ชัดเจน ซี จี Her นะครับ Het Clown Pos Het Pie นะครับตัวนี้ เพศผู้ Female Maker นะครับ ตัวนี้ contrast จัดลายชัดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ contrast ก็จัดนะครับแต่ลายสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ หัวมี marking เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ รอดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไล่ลงประมูลไปเลยทีละตัวนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาร่วมกันได้นะครับแล้วในคลัชก็จะมีตัวนี้อีกตัวนะฮะแต่ตัวนี้นี่คือชัดนะครับเป็น Hurricane ชัดๆหัวมี marking คล้ายๆกันเลยกับ ซี จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียนะครับ Hurricane ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Het Pied ตัวนี้ก็เพศเมียนะครับ ใช่ไหม หลายตัว เพศเมียครับ โอเคสำหรับคลัชนี้นะครับเเดี๋ยวผมจะ เอาลงประมูลนะครับตัวที่มันดูแล้วมันไม่ชัดเจนไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น Hurricane ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะฮะถ้าเกิดสนใจอยากเอาไปลุ้น Hurricane ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown แล้วก็ Pos Het Pied ยังไงติดตามคลัชนี้ได้เลยนะครับ add เข้ามาในกลุ่ม LINE ของผมได้เลยครับ